เขาเติมไม้ไผ่ด้วยใช่ไหมครับ
เออ
อ่า
ครับอันนี้คือต้องร้องเป็นเสียงอีคือ
อ่า อ่า
อีกคือก่อนครับอีกคือแรงๆครับต้องอีกคือแรงๆแรงๆแรงๆ
อ่าฮะ อีคือ อีคือ
เฮ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวน้อง
ออดิโอออดิโอ
ทำจริง เสียงที่สองเสียง snare
อ่า
อ่าครับ
ครับ
อันนี้ของจริงนะครับ
อ่าฮะ
เรา
อ้าวเมื่อกี้ผมก็ของจริงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเรามาดูแบบแบบตามตำรา beatbox ดีกว่าอ่า
อ่าฮะ
ตำรา beatbox ตำรา beatbox นี่คือเอ่อเอ่อเมืองนอกเขาใช้กันทุกเสียงเป็นเสียงคลาสสิกพื้นฐานของ snare เรียกว่า พี เอฟ snare ครับ
ครับ
เขาใช้ชื่อเรียกว่า พี เอฟ เพราะว่ามันเป็นเสียง P ผสมกับเสียง F ครับ
อ๋อ
อย่างเงี้ย F P
ปุ๊บ
ฮะ
อ
P กับ F มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ
ืม อืม
นะ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อืม
ยากมากอันนี้
ยากครับเสียงนี้ยากแต่พอได้แล้วมันจะล็อกติดปากเราตลอดชีวิตเลยครับ
อ่าฮะ
อื
อืม
ม
ครับแล้วเสียงสุดท้ายที่บอก
คือ hi-hat ครับคือตัวนี้ครับ
อ่าฮะคือเสียงฉิ่งนั่นเองนะครับ
จริงครับ
ทำไงครับแวน
ฉาบครับ
ครับ
อ๋ออ๋อใช่ เอ๊ะ
อ๋อ
เออดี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 
เออดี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 
ผมเป็นสายปั่นไงมาทำงานผมปั่นจักรยาน
ปาก
ปั่นมากเลยนะ
ไปเรื่อย
ทดสอบชาวเลยเนี่ย
เออ
โอเค
ครับเสียง hi-hat ครับผมก็
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเอาดีๆเอาจริงๆเลย
จะจะตัดในส่วนของภาคผนวกเมื่อกี้ออกไปนะครับอีกคือกับยาเมเตเสียง scratch เราจะตัดออกไปก่อนนะครับ
ครับผม
อ่า
เอาเรื่องของตำรา beatbox นะครับพูดคำว่าทิกครับ
ที่
ทิก
ทิก
ทิ
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหมันเป็นพรสวรรค์จริงๆครับคุณผู้ชม เออ
อย่างนี้
อ๋อ
อ่า เหมือนพูดกะทิกะทิเงี้ย
เหมือนกะทิเหมือนเหมือนปวดฉี่ปวดจีอะไรอย่างเงี้ยได้ฮะ
เหมือนฉี่อะไรเงี้ย ฮะเสียงอะไรครับ อิ๋วอะไร
อ่ะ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 เป็นเสียงเอ็กโค
อ่ะอันเสียงเอฟเฟกต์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 
ผมนึกว่าใครทำแบบเฮ้ยเจ๋งมากเลย
เอ้ยเจ๋ง
อันนี้คือ
ทีนี้หลังจากที่เราได้สามเสียงแล้วฮะ
อ่าฮะ
อ่าครับ
ใช่
เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการฝึกครับมีครับผม
ครับ
อ่ะอ่ะ
ครับ
ครับ
ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลย
นี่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 เอาอีพไว้สดๆนะครับ
ยังไม่ได้คุยกันแล้วครับผม
แต่น้องทำบ้านนี่คือแบบว่าบางคนที่อยากรู้บางทีนี่คือ
ไม่รู้
beatbox มีการแบบใช้มือป้องปากอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือมีหลักสูตรแบบแยกกันไปอะไรอย่างงี้ไหม
มันมันจำเป็นต้องป้องครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ
ที่ป้องนี่คือการน้ำลายหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
โอ้โหชัดเจนเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมคุณมิตรไม่ป้องตั้งแต่เมื่อกี้อะครับครึ่งหน้านะ
แต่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 สังเกตฟันพี่ขาวมากนะพี่พี่พี่ใส่มาจนฟันพี่ขาวเลยป่ะ
ใช่มันมันออกไปหมดเลยครับ
ออกไปหมดเลยครับพี่อ๋อ
แต่ว่าไม่อันนี้สำคัญมากครับไมโครโฟนนี่เราจะต้องกำหัวไมค์นะครับถ้าเกิดช่าง sound ที่ตามคอนเสิร์ตบอกว่าอย่ากำหัวไมค์ไม่ได้นะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะถ้าเรา beatbox ไม่กำหัวไมค์มันจะเป็นเสียงนี้มา
อ๋อเสียงแตก
มันจะ attack ใช่ครับเราต้องกำให้แม่นเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่
เข้าใจละ
ต้องช่วยให้ความขอช่าง
อ๋อ
sound ขอความช่วยเหลือให้เขาจูนจนมันไม่ไม่ไม่วีดครับไม่หอน
อืม
โดยที่เรายังกำได้
อ๋อ
อือฮึ
อ๋อแต่คือ
ครับ
เข้าใจละ
น้องถ้าน้องจะฝึกอยู่ก็คือแบบว่าป้องมือก่อนก็ได้ใช่ไหม
ครับ
เอาก่อนก็ได้ที่ที่แนะนำไม่แนะนำให้ทำคืออุดที่ชอบอุดหูข้างเดียวกันครับเคยได้เคยเห็นนักร้องไหมครับ
ครับอ่า อืม
อ่า
นักร้องที่อุดหูข้างนัก
อ่า
ครับ
ร้องไม่เป็นไรครับแต่ beatbox อย่าครับ
ออกเพราะเสียงจะเพี้ยนนะครับ
เพราะ
แรงดันจากข้างใน
แรงดันข้างในหูอันตรายมากครับ
รับประกันว่าเลือดจะทะลักออกมาแทน
เพราะว่าอ่ะฮะ
ครับใช่ครับเพราะถ้าเราแรงดันมันเยอะมันก็เลือดมันก็ต้องทะลัก
หูมันหูมันจะเสียครับ
อ๋อ
หู
จริง
อ๋อมันเพราะมันต้องออกลมทั้งสองข้างใช่ไหม
มันจะเสียนะ
ๆใช่มันมันจะเป็นแรงแรงถ่ายออกมา
ครับอ่า อ่า
อืม
ครับตกอันตรายอย่าแต่แต่เราทำอย่างนี้ได้ครับ อ๋อครับ
ครับ
เราทำอย่างนี้ เราทำอย่างนี้เราทำอย่างนี้ได้ครับเอามือเอามือข้างหนึ่งป้องอย่างนี้แล้วอีกมือข้างหนึ่งก็กระดังอย่างนี้แล้วก็จะได้ยินเสียง beatbox แล้วก็จะได้ยินเสียง beatbox เราชัดมากครับ แต่ได้ยินชัดข้างข้างนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อนี่อาจารย์สอนเองเลย
นะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปฝึกดูเป็นเบื้องต้นได้แต่ว่าวันนี้ Doubletap มาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
มีเพลงมีซิงเกิลมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
นะ
เป็นเพลงที่ Doubletap นะครับได้ร่วมมือกับพี่หนึ่ง อี ที ซี นะครับ
อือฮึ
อืม
ในการทำมันขึ้นมา
ครับ
ครับผมสำหรับ
เราเราไปตื้อเขาครับ เราไปตื้อพี่หนึ่งกับผมเองครับ
<laughs> เรา เราไปเตือนพี่หนึ่งเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็พี่หนึ่งก็ได้ฟังทำนองพี่หนึ่งก็บอกเฮ้ย เอาเฮ้ยเอามาทำกันดีกว่าเออพี่หนึ่งชอบพอพี่หนึ่งชอบปุ๊บเราใจชื้นละเฮ้ยผ่าน
อืม
ครับ
ครึ่งทางละ
อ๋อฮะ
ถ้าถ้าเพราะพี่หนึ่งเป็นคนที่ผมไว้ใจเรื่องรสนิยมมากครับ
อือฮึ
ถ้าเกิดเพลงนี้เอามาทำถ้าไม่ใช่พี่หนึ่งทำผมไม่ไม่ทำ
อื
ผมก็เลยบอกถ้าไม่ใช่พี่ผมไม่ให้ใครทำอะไรเงี้ย
ม ครับ
เขาก็เออเอามา
อืม
เพราะดีเขาชอบ
อืม
ก็เลยนั่ง
มีชื่อเพลงไหมครับเป็นชื่อเพลง
ชื่อเพลงว่าลืมครับ
อ้าวชื่อเพลงลืม
อ่า
แต่อย่าลืมนะครับ
อ่ะลืมแล้วเหรอ
ชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อว่าเพลงลืมครับผม
อ๋อชื่อเพลงว่าชื่อเพลงว่าชื่อเพลงลืม
ใช่ชื่อเพลงชื่อว่าลืม
แต่แต่พี่นิกก็ยังมีคำถามอยู่กับพี่หนึ่งเลยเนี่ยว่าเธอคือใครใช่ไหมครับ
อ่า รู้แล้วพี่หนึ่งบอกแล้วว่ายามเออพี่หนึ่งบอกแล้วใครนิยามใครนิยามเหรอ
อ๋อ อ๋อ อ๋อใครนิยามอ๋อใครนิยามอ๋อ
แซวเล่นนะครับพี่หนึ่งครับ
อ่า อย่าเข้มอย่าเข้ม
ผมรักอี ที ซี นะครับ
อ่า
แต่ว่าเพลงลืมเกี่ยวกับมีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอะครับ
เพลงลืมเป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาตอนที่สมัยผมเรียนอยู่ high school
ครับผมที่เอ่อฟังฟรชนะฮะ
ฮะ
เอ่อ K K International Music School ก็ภาษาไทยก็ย่อๆก็กศน
อ๋อ ฮะ
อ่
ครับ
สมัยนั้นผมก็
า
ฮะ
อันนี้จริงจังเลยนะครับ
การศึกษา
อ่าจริงจังจริงจังพี่จริงจัง
นอกวงการ
การศึกษานอกวงการ
เออ
สมัยเรียนอยู่ที่ โรงเรียนนายร้อยตำรวจครับ
ครับ
อ่าครับ
ตอนนั้นก็ใช้ชีวิตเจอเด็กผู้ชายแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเจอแบบเด็กผู้หญิงบ้างปรากฏว่าในปีนั้นอกหักพร้อมกันสามคนรวด
อ่าฮะ ครับ
อกหักอกหักเพราะเด็ก
อือฮึ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อกหักเพราะว่า
ดินมา ดินมา
เฮ้ยขนาดขนาดทีวียังหัวเราะเราเลยเหรอ น้อยใจเนี่ยอกหักสามคนรวดครับก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาแต่ว่าเนื้อเพลงเนี่ยมันมาเสร็จจริงๆเอาประมาณตอนปี
อืม
สองพันสิบเอ็ด
อืม
ก็คือปีที่แล้วเพราะว่ามิตรเนี่ยเขามาแต่งแรปเพิ่มให้เพิ่มความสมบูรณ์ให้กับมันแล้วก็เพลงนี้พี่หนึ่ง
อืม ครับ อื ม
อี ที ซี เป็นคนทำ sound ดนตรีทั้งหมดซึ่งเราขอบคุณพี่หนึ่งมาก
อ๋อ คือเรียบเรียงให้ด้วย
ใช่ครับเรียบเรียง
ๆใช่
ครับ
แล้วก็ร้องประสานให้ตอนตอนสุดท้ายที่
อือฮึเป็นคอรัสให้ด้วยครับ
ที่เสียงที่หล่อที่สุดจนพวกเราสู้ไม่ได้นั่นคือเสียงพี่หนึ่งครับ เสียงพี่หนึ่งร้องตอนท้ายสุดหล่อมากครับ
อือฮึ
ใช่
และอย่างนี้นะครับสมมติว่าคนดูชื่นชอบอยากติดตาม Doubletap อะครับ
ใช่ครับ
Follow ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ขายของครับ ติดตามพวกเรานะครับที่ Doubletap Beatbox Fanpage และ พิมพ์ Doubletap Beatbox ใน Facebook ก็จะเจอ Channel เราครับ
มีมีบอกว่าออกผลงานเมื่อไหร่ไหมครับพี่
พี่ พี่มีแบบว่าที่ที่ที่พี่แบบว่าชอบไปอยู่เป็นประจำอะไรอย่างงี้แบบว่าร้านนี้อะไรอย่างงี้พี่เล่นที่นี่อะไรอย่างงี้ไหมครับแบบว่าถ้าเกิด
อืม
โอ้เราเรารับเป็นเป็นจอมยุทธ
สมมติน้องๆสนใจ เป็นจอมยุทธใช่ไหมท่องยุทธจักร
ทอมยุทธจักรครับไม่ไม่มีร้านประจำครับ
อ๋อต้องค่อยๆรับคมมีดไปเรื่อยๆ
อืมแต่คือสามารถติดตาม follow ได้ที่พี่บอก
ใช่ครับ
อืม
นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณมิตรและคุณแวร์ Doubletap ด้วยนะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดนะครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพราะว่าเขามีซิงเกิลมาฝากกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้แล้วนะครับเราขอมอบเวที Teen Circle ให้กับเขาเลยกับช่วง Teen Star ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กับเพลงอะไรนะครับกับเพลงอะไรนะครับผมลืมแล้ว
Forget ครับ
ลืม
หลายคนในที่นี้ใคร ที่เคยคิดถึงคนที่ห้ามคิดถึงครับ
และรักคนที่รักไม่ได้บ้างครับผม ถ้าคัน
Go ยกมือขึ้นมาถ้าลืมเขาไม่ได้ยกมือขึ้นมาถ้าลืมเขาไม่ได้
อยากจะลืม อยากจะลืม หาใหม่มันก็คงไม่ยากแต่ถ้าตัดให้ขาดมันก็ทำไม่ได้
ไม่ยาก มันก็ทำไม่ได้โอ้
ยกมือขึ้นมาถ้าลืมเขาไม่ได้ยกมือขึ้นมาถ้าลืมเขาไม่ได้หากจะลืม
ได้ อยากจะลืม หาใหม่มันก็คงไม่ยากแต่ถ้าตัดให้ขาดมันก็ทำไม่ได้
อยากจะลืม อยากจะลืม
Let's do it
หยุดคิดหยุดฝันหยุดเพ้อหยุดทบทวนเวลาที่มีเธอ
Oh
บอกใจให้หยุดละเมอต้องลบภาพเธอให้ได้แค่เราแค่เธอแค่ฉันแค่เวลาที่เคยมีกัน อย่าจมอยู่กับความฝันและฉันต้องทำให้ได้เมื่อความเหงาคอยกัดกินหัวใจ เมื่อความอ้างว้างเอาแต่ทำร้าย มันทรมานเมื่อไม่มีเธอข้างกาย รู้ว่าไม่ง่ายแต่ว่าฉันต้องลืมและลืมอยากจะลืมอยากจะลืมคนหนึ่งคนไม่อยากสับสนวุ่นวายมากไปกว่านี้
Sometimes somehow you gotta let it go.
ใจเจ็บไม่จำเหนื่อยพอแล้วความเจ็บช้ำไม่อยากเจ็บซ้ำย้ำใจมากไปกว่านี้โว้
ว่าโอ้ทำไงจะให้เธอ come back หัวสมองเหมือนคนเป็นโรคประสาทว่างเปล่าเหมือนโดนแว็กซ์ชิดใกล้ก็ไปกันคนละภาษาคงทำให้เราสองคนนั้นต่างต้องหันหลัง turn back
ลืมอยากจะลืม
เพลงที่ร้องว่าอยากจะลืม ฟังกี่ทีก็ยังไม่แน่ใจ ผมลิขิตหวานซ่าเหมือนโค้กมันพลิกแพงปั่นป่วนซิกแซกตลบตะแลงทำผมเละเป็นโจ๊ก I like that ทุกครั้งที่ morning kiss เป็นข้อความที่ไม่ต้องพูดว่า I love you too คิดว่าฟังดู crazy หรือว่าออกจะโม้แต่ผมนี่แหละ special show for you อ่ะเมื่อสองคนยืนยันจะแยกกันคนละทาง ไม่ใช่คนที่ใช่แต่ก็ไม่อยากเป็นคนที่อยู่ห่าง จากกันพร้อมกับแหวนบนนิ้วนางแต่ว่า
ฉันต้องลืมและลืมอยากจะลืมอยากจะลืมคนหนึ่งคนไม่อยากสับสนวุ่นวายมากไปกว่าน
Ho ho Sometimes somehow you gotta let it go.
ี้ ใจเจ็บไม่จำเหนื่อยพอแล้วความเจ็บช้ำไม่อยากเจ็บซ้ำย้ำใจมากไปกว่านี้โว้ หยุดคิดหยุดใครหยุดควรหยุดรบกวนหัวใจให้เร่รวน
หยุดพักจับความคิดเรามาตั้งสติให้แน่นจดจำทิศทางโลกความจริงของเราให้แม่น
ถ้ารู้รักแล้วต้องมาจากก็คงไม่คิดนึกรักให้ต้องลำบาก
บางครั้งคุณอาจต้องยอมเสียใจให้หมดสก่อนบทเรียนหน้าถ้าหกล้มจะได้ไม่ใจอ่อน
เพราะฉะนั้นเหนื่อยกับการต้องเสียใจ พอรักครั้งนี้มีตาทำร้าย
Oh.
ระหว่างเราจบลงไปยังง่ายได้ รู้ว่าไม่ง่ายแต่ว่าฉันต้องลืมและลืมอยากจะลืมอยากจะลืมคนหนึ่งคนไม่อยากสับสนวุ่นวายมากไปกว่านี้
Sometimes somehow you gotta let it go.
ใจเจ็บไม่จำเหนื่อยพอแล้วความเจ็บช้ำไม่อยากเจ็บซ้ำย้ำใจมากไปกว่านี้โว้ โอ้โห
ต้องลืม
อยากจะลืมก็อยากจะอยากจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมโฮโฮ
โอ้โห ต้องลื
อยากจะลืมก็อยากจะอยากจะลืมอยากจะลืมอยากจะลืมโฮโฮ
ม
ปล่อยใจให้ละลายให้มันได้ล่องลอยไป ให้ใจของฉันหายไปในอากาศ ก็แค่ลืมใครหนึ่งคนนั้น
มากนะครับนี่ Double Tap นะฮะ
พอมากเลยพอมากเลย
ไม่ที่เพลงเพลงอะไรนะครับเพลงเพลงอะไรนะครับเพลงลืมเพลงลืมแหมผมถ้าลืมไปเลยนะครับว่าอย่างนี้
เพลงลืมเพลงลืม เออ
คนอยากจะดูมิวสิกวิดีโอบ้างนะครับอ่า
เอ็มวีพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ลงแล้วครับเพิ่งลงเมื่อเช้าครับ
อ่า
อ่า
ขอโทษครับ
นะ
ผมดีใจจังมันกว่ามาถึงวันนี้ได้
อ่า
ถ่ายกันสามวันสามคืนไม่นอนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
สามวันสามคืนเลยเหรอครับ
มันมันมากเป็นเป็นเอ่อเพราะว่าผมความด้วยความ เอ่อต้องการนี้ส่วนตัวของผม
อืม
เลยทำเป็นหนังแอคชั่นมาเฟียครับ
อืม
ดราม่าเข้มข้นสถานใจ
อืมติดตามได้ที่ไหนบ้างครับพี่ เอ็ม วี นี้
เอ่อเข้าไปที่ channel Double Tap Beatbox ครับหรือพิมพ์
ครับ อืม
Double Tap ขีดลืม เอ็ม วี
อืมแล้วว่าเถอะแฟนๆ Very ที วี ครับติดตามได้หรือเปล่า
อืม
ได้สิครับ
ได้นะมีนะมีนะอย่าลืมนะครับ
ได้สิครับเดี๋ยวเราจะเอาวิดีเดี๋ยวเราจะเอาเอ็ม วี มาลงที่นี่ครับ
อ่
อ
ขอ่
า
า
ฟังนะฟังตัวด้วยนะครับ
ได้เลยครับได้นะคุณบิ๊กและคุณแบนนะครับ
เดี๋ยวไปไลฟ์ไลฟ์ลง
นะครับแล้วอย่างนี้สุดท้ายนี้ครับเนื่องจากว่าคุณทั้งสองท่านนะกินเวลาของรายการเรานะครับเราเลยไม่มีช่วงไหนแล้วนะครับเอ
อ่า ได้ครับ
จริงเหรอ
อ
ขอโทษ
เรายกให้คุณหมดเลยจริงๆ
จริงเหรอ
อยากอยากให้พี่ๆเนี่ยแบบว่าพูดอะไรถึงน้องๆหน่อยนึงแล้วก็ฝากผลงานพี่ๆด้วยอีกทีนึงครับ
จริงๆ อ่า ที่บอกว่าอยากจะ ทำ beatbox แบบของตัวเองอยากจะแรปเป็นของตัวเองอยากจะเป็นดี
ครับ
อ๋อ
เจบ้างนะครับ
อ๋อสำหรับ beatbox สำหรับ beatbox ในฐานะที่ผมเป็นเป็นเป็นครูนะครับแล้วก็ได้ได้เคยสอนน้องๆลูกศิษย์มา
ครับผม อือฮึ
ถ้าคนจะเริ่มเรียน beatbox ให้ให้ถามตัวเองให้ว่ามั่นใจหรือเปล่าว่าชอบแต่น้องส่วนใหญ่บางคนอาจจะเห็นว่าเออ มันมันมันดูเท่
อืม
มันดูเท่มันดูมันมันดูเจ๋งแต่พอมาเรียนแล้วจริงๆเขาไม่ได้ชอบก็เลยทำให้แบบว่ามันไม่สนุกต่อการเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อืม อือฮึ
อืม
เพราะว่าเขาแค่อยากเจ๋งแต่ว่า คุณเจ๋งได้แต่คุณต้องเจ๋งอะไรที่มันใช่ตัวคุณด้วย
อือฮึออกมา inner
เออใช่ใช่ต้องออกมาต้องคุณต้องชอบก่อนไอ้เจ๋งไว้ที่หลัง
อืม อืม
เดี๋ยวพอคุณชอบแล้วพอคุณทำคุณสนุกพอคุณสนุกแล้วคุณก็ทำได้ดีพอทำได้ดีมันเจ๋งเองครับ
อืม ครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ผม
ครับสำหรับผมนะครับฝากถึงน้องๆนะฮะที่เรียนอยู่ในชั้นมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็มหาลัยนะครับว่าชีวิตคนเรามันสั้นถ้าน้องชอบใครให้รีบบอกรักเขานะครับผม
เออ
อ่า
กินกินเวลาแล้วยังเสียวอีก
อ่า
เฮ้ยพรุ่งนี้ดีว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ
โอ้ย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 สุดยอดสุดยอดสุดยอด
คุณแวนนะ
สุดยอดสุดยอด
คุณแวนมาสั้นๆแต่ได้ใจความมากนะครับ
สุดยอด อ่า
วันนี้ต้องขอบคุณ Doubletap อีกรอบหนึ่งจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลารายการไปด้วยกันเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับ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 
ขอบคุณลอล่ามาเซียด้วยนะครับ
ครับแล้วที่ขาดไม่ได้ครับพอมิเชลด้วยนะครับ
ราคาไม่ได้คุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ไปแล้ว ขอแบบปลาแบบ Very ที วี หน่อยได้ไหม Teen Circle อ้าวไปฮะ
Very ที วี Very ที วี Very ที วี Very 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 ที วี Very very ที วี Very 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 ที วี Very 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 ที วี Small there take it now ฮิบะเดกะมิกะมันซิกินิกะมา Very ที วี เดกะชินดาฮาบิดะบัด this ring ding ching da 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 get the bar.